สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำต้มยำปลานิลค่ะ ใส่มะขามสดนะคะ เราจะไม่ใช้มะนาวค่ะ ต้มแบบบ้านๆค่ะ แต่รสชาติดีมากๆเลยค่ะ อร่อยนะคะ เราไปดูวิธีทำแล้วก็เครื่องปรุงกันนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงต้มยำปลานิลของเราค่ะ ต้มยำปลานิลใส่มะขามสดนะคะ ก็มีผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีไทยใบมะกรูดตะไคร้นะคะ ข่าค่ะ รากผักชี แล้วก็พริกจินดาตำนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างปลากันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ล้างสองสามน้ำนะคะ ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ เนื้อข่าตะไคร้ค่ะ รากผักชีค่ะ แล้วใส่ปลาลงไปค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไม่ต้องคนนะคะ ใส่มะขามลงไปเลยค่ะ ใส่มะขามสดลงไปนะคะ ตามด้วยพริกค่ะที่เราตำไว้นะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากตามชอบเลยค่ะ เราจะปล่อยให้สุกค่ะ แล้วก็มาปรุงนะคะ มะกรูดไอ้มะกรูดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ นี่ค่ะมะขามก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ทำก็เปรี้ยวอร่อยไม่ต้องไปพึ่งมะนาวค่ะอร่อยมากๆค่ะ ค่ะปลาตัวเบ้อเร่อน่าทานมากๆค่ะ ตอนนี้มะขามของเราก็เปื่อยแล้วค่ะ เปรี้ยวอร่อยนะคะ เราจะชิมดูนะคะ ใส่ชูรสนิดนึงค่ะใครชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกแล้วค่ะตัวเบ้อเร่อเลยน่าทานมากๆค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มะขามสดของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะน่าทานมากๆเลยค่ะตัวใหญ่ๆนะคะ ปลานิลตัวใหญ่ๆน่าทานค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ